สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปสอนการใช้งานตัวเว็บคอนโซล Product Panda Security นะครับ สามารถใช้งานได้ทั้งลูกค้าที่ใช้ Product รุ่น Endpoint Protection Endpoint Protection Plus และ Adaptive Defense 360 นะครับ ทั้ง 3 Product นี้สามารถดูคลิปสอนการใช้งานได้จากคลิปนี้รวมในคลิปเดียวเลย นะครับ สำหรับการเริ่มต้นใช้งานครับ เมื่อเราทำการล็อกอินเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์แล้วเนี่ย เราจะมาอยู่ที่เมนู Status นะครับ สังเกตด้านบนอยู่ที่เมนู Status ด้านซ้ายครับ เราจะอยู่ที่เมนู Security สำหรับเมนู Security ตรงนี้เนี่ยจะเป็น Dashboard ครับ เอาไว้ดูภาพรวมนะครับ ดูว่าตอนนี้ในองค์กรของเราเนี่ยมีการใช้งานอยู่ทั้งหมดกี่ license นะครับ หรือว่ามีคอมพิวเตอร์กี่เครื่องที่ไม่ได้เชื่อมต่อกับระบบนาน 3 วัน 7 วัน 30 วันบ้างนะครับ อยากรู้ว่าคอมพิวเตอร์เครื่องไหนบ้างที่ไม่ได้เชื่อมต่อกับระบบ ตามเวลาที่กำหนดเนี่ยสามารถกดคลิกเข้าไปได้เลยนะครับ เขาจะฟิลเตอร์มาให้ว่ามีคอมพิวเตอร์รายชื่อเครื่องไหนบ้าง เลื่อนลงมาด้านล่างนิดนึงครับด้านล่างตรงนี้จะเป็นกรอบการ detect ไวรัสผ่านระบบ EDR นะครับ ตรงนี้เนี่ยสำหรับลูกค้าที่ใช้งาน Product รุ่น Endpoint Protection หรือว่า Endpoint Protection Plus จะไม่มีกรอบสี่เหลี่ยม 4 กรอบนี้นะครับ ตอนนี้จะมีเฉพาะลูกค้าที่ใช้งานรุ่น Adaptive Defense 360 เท่านั้น นะครับ เป็นกราฟปริมาณการ detect ไวรัสด้วยระบบ EDR นะครับ สงสัยว่าเรามีการ detect ไวรัสตัวไหนบ้างที่คอมพิวเตอร์เครื่องไหนบ้าง สามารถกดคลิกเข้าไปดูรายละเอียดได้นะครับ สามารถสั่งไม่ให้ตัว EDR มาสแกนไฟล์ไวรัสตัวนี้ซ้ำอีกรอบก็ได้ นะครับ ด้านล่างครับจะเป็นปริมาณการ detect ไวรัส ด้วยระบบ แอนตี้ไวรัสพื้นฐานนะครับ ก็คือด้วย Signature Base เช่นเดียวกันครับ สามารถกดคลิกเข้าไปดูรายละเอียดได้ นะครับ ต่อมาครับที่แท็บด้านบนครับที่เมนูคอมพิวเตอร์นะครับ ในแท็บเมนูนี้เนี่ยเมื่อเราคลิกเข้ามาแล้วเราจะเห็นรายชื่อเครื่องคอมพิวเตอร์ต่างๆ ที่ทำการติดตั้งตัวโปรแกรมแอนตี้ไวรัสเอาไว้อยู่ นะครับผม สิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาที่น่าสนใจของตัว Panda คือเมื่อเราคลิกเข้าไปที่คอมพิวเตอร์ 1 เครื่องแล้วครับ เราสามารถมองเห็นข้อมูลฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์ของเครื่องนั้นด้วยนะครับ ดูปริมาณการใช้งาน CPU 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาได้ครับ และสเปค CPU ตรงนี้เป็นอย่างไรนะครับ RAM ดูปริมาณการใช้งาน RAM 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาครับ และเครื่องนี้มี RAM กี่สล็อตแต่ละสล็อตสเปคเป็นอย่างไรบ้าง นะครับ ฮาร์ดดิสก์ครับ ก็สามารถดูได้ว่าเครื่องนี้มี free space เท่าไหร่ใช้งานไปแล้วมากน้อยเท่าไหร่ หรือจะเป็นดูข้อมูลทางด้านซอฟต์แวร์ก็ได้ครับ สามารถดูได้ครับว่าคอมพิวเตอร์เครื่องนี้มีซอฟต์แวร์อะไรติดตั้งอยู่บ้าง นะครับ แน่นอนว่าข้อมูลฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์พวกนี้เนี่ยเมื่อเรา ทราบข้อมูลฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์พวกนี้แล้ว เราสามารถเอาไปใช้ในระบบฟิลเตอร์ได้ นะครับ สังเกตที่แถบด้านซ้ายครับ จะมีเมนูรูปกรวยกับเมนูรูปแฟ้มอยู่ นะครับ เมนูรูปแฟ้มเนี่ยเป็นการแบ่งกรุ๊ป ตามแบบที่เจ้าที่ IT ต้องการเลยนะครับ จะแบ่งเป็นแผนกอะไรบ้างกรุ๊ปอะไรบ้าง อันนี้ create ได้ตามต้องการเลย หลังจากนั้นเราก็จับคอมพิวเตอร์แต่ละเครื่องเนี่ยโยนใส่กรุ๊ปนั้นโยนใส่กรุ๊ปนั้นไปนะครับ นี่สามารถใช้ move to ตรงนี้ครับ แล้วก็เลือกได้เลยครับว่าเราจะให้คอมพิวเตอร์เครื่องนี้ไปอยู่ที่กรุ๊ปไหนบ้าง นะครับสำหรับด้านซ้ายครับที่เมนูรูปกรวยตรงนี้จะเป็นการแบ่งอุปกรณ์ตามเงื่อนไขฟิลเตอร์นะครับ อย่างที่เห็นเมื่อสักครู่ว่าเราสามารถดูข้อมูลฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์อุปกรณ์แต่ละเครื่องได้ เราสามารถเอาหัวข้อต่างๆ พวกนั้นมาทำเป็นฟิลเตอร์ได้ครับ เช่น เราอยากรู้ว่าเครื่องไหนที่มีโปรแกรม Line บ้าง เครื่องไหนที่มี Microsoft Office 2010 บ้าง แบบนี้ครับ เราสามารถทำการ Custom Filter ได้ตามชอบเลย นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่าง การทำฟิลเตอร์เฉพาะเครื่องที่มีโปรแกรม Line เป็นต้นนะครับ เราสามารถเพิ่มเงื่อนไขได้ไม่จำกัดจำนวนชั้นครับ เช่น เงื่อนไขแรกอาจจะเป็นเงื่อนไขทางด้านซอฟต์แวร์ เงื่อนไขที่ 2 เป็นเงื่อนไขทางด้านฮาร์ดแวร์ก็ได้นะครับ เราใช้ตรรกะ and กับ or ตรงนี้ในการเชื่อมต่อกัน นะครับ เมื่อเรามีการสร้างกรุ๊ปเสร็จเรียบร้อยแล้ว มีการแบ่งแผนกของอุปกรณ์แต่ละตัวเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็ต้องมาทำการสร้าง policy ครับ แน่นอนว่าแต่ละกรุ๊ปย่อมมี policy ที่แตกต่างกัน สำหรับการสร้าง policy นะครับ เราสามารถเข้ามาสร้าง policy ได้ที่เมนู setting ด้านนี้ ด้านบนตรงนี้นะครับผม ส่วน policy ที่เราใช้กันมากที่สุดเลย หัวข้อที่เราใช้กันมากที่สุดเลยคือหัวข้อ workstation and server นะครับสำหรับลูกค้าบางรายที่เพิ่งเข้ามาใช้งานใหม่นะครับ ผมจะมีแค่ default setting ให้เฉยๆนะครับ เราสามารถทำการสร้าง policy เพิ่มได้โดยคลิกที่เมนู add ที่อยู่ทางด้านขวาตรงนี้ครับ กดคลิกเข้าไปเลย ที่เมนู Workstation and Server ตรงนี้จะมีแท็บรายการต่างๆ ให้เราเซตอยู่มากมายนะครับ หลักๆแล้วจะเป็นแท็บของ General ครับ เลื่อนลงมาด้านล่างฮะ ตรงนี้ครับ exclude ตรงนี้ครับ เราสามารถตั้งไม่ให้ตัว Panda เนี่ยไปสแกนไฟล์หรือโฟลเดอร์ที่สำคัญของเราได้นะครับ โดยของ Panda เราแบ่งออกเป็น 3 กรอบ กรอบแรกคือหมวด extension ก็คือไม่ให้สแกนไฟล์นามสกุลอะไรบ้าง นะครับ หมวดที่ 2 คือไฟล์ครับ จะไม่ให้ Panda ไปสแกนไฟล์อะไรบ้าง ระบุชื่อไฟล์ลงไปเลยครับ abc.exe อย่างนี้เป็นต้น หรือ หมวดที่ 3 ครับ จะเป็นแบบโฟลเดอร์ จะไม่ให้ Panda ไปสแกนโฟลเดอร์ไหนบ้าง ก็ระบุผ่านลงไปได้เลย นะครับ drive C backslash Program Files อะไรก็ว่ากันไป อีกฟังก์ชันหนึ่งที่ลูกค้านิยมใช้งานกันเยอะครับ ก็คือตัว Firewall นะครับ เราสามารถควบคุมการใช้งาน Firewall ของเครื่องลูกข่ายผ่านหน้าเว็บไซต์หน้าเว็บนี้ได้เลยนะครับ เราไม่ต้องการให้พนักงานเล่นโปรแกรมอะไรบ้าง ยกตัวอย่างเช่น เราไม่ต้องการให้พนักงานเล่นโปรแกรม Line นะครับผม เราก็พิมพ์ชื่อโปรแกรม Line ลงไปเลยครับ line launcher.exe ครับ หลังจากนั้นเลือก connection เป็น deny all connection กดโอเคไป เพียงเท่านี้ครับ พนักงานของเราก็จะไม่สามารถเล่นโปรแกรม Line ได้แล้วคำว่าเล่นไม่ได้ในที่นี้คือ เขาสามารถเปิดขึ้นมาได้เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าไม่สามารถ connect ได้ พอกด connect แล้วมันก็จะหมุนหมุนหมุนแล้วก็ error ไป เพราะว่ามันถูกตัด connection นั่นเองนะฮะเลื่อนลงมาด้านล่างอีกนิดนึงครับผม เราสามารถเลือกที่จะ enable หรือว่า disable ป้องกันการโจมตีประเภทต่างๆ ที่เมนู intrusion ตรงนี้ได้เลยเมนูถัดไปที่ลูกค้าใช้กันประจำเลยครับ คือเมนู device control ก็คือสามารถควบคุมการเชื่อมต่ออุปกรณ์ต่างๆได้นะครับ อุปกรณ์ต่างๆที่เราสามารถเชื่อมบล็อกการเชื่อมต่อได้ก็คือหนึ่งเลยอุปกรณ์ที่เป็นหน่วยความจำนะครับ หรือว่าจะเป็นไดรฟ์ CD DVD Bluetooth โทรศัพท์มือถือกล้องหรือโมเด็มนะครับ สามารถเลือกได้ 3 ระดับนะครับ ให้บล็อกไปเลย หรือว่าให้อ่านได้อย่างเดียว หรือว่าให้อ่านได้เขียนได้นะครับเลื่อนลงมาด้านล่างครับ จะมีหัวข้อ Allow Device อยู่ ตรงนี้จะเป็นเมนู White List นะครับ ในกรณีที่เรามีการสั่งบล็อกการเชื่อมต่ออุปกรณ์ต่างๆ เนี่ย แล้วเราต้องการให้มีอุปกรณ์พิเศษตัวหนึ่งเอาไปเสียบเครื่องไหนก็ได้ไม่ถูกบล็อกเนี่ย เราสามารถ add อุปกรณ์บางตัวมาอยู่ที่เมนู White List ตรงนี้ด้านล่างนี้ได้นะครับ แต่ก่อนอื่นวิธีการทำงานคือ เราต้องให้อุปกรณ์ตัวนั้นถูกบล็อกไปก่อนนะครับ พอถูกบล็อกเสร็จปุ๊บ Panda จะมีการเก็บ record ว่าบล็อกอุปกรณ์ตัวไหนมาแล้วบ้าง หลังจากนั้นเมื่อเรากดคลิกที่เครื่องหมายบวกตรงนี้ครับ มันจะโชว์รายชื่ออุปกรณ์ต่างๆโผล่ขึ้นมา เราก็สามารถติ๊กเลือกได้เลยครับว่าเราจะ add อุปกรณ์ตัวไหนมาอยู่ใน white list กล่องนี้บ้างนะครับ เมนู Web Access Control ครับ ก็คือควบคุมการใช้งานเว็บไซต์ตามช่วงเวลาที่กำหนดนะครับ เราสามารถเลือกได้เลยครับว่าเราจะบล็อกเว็บไซต์ที่ช่วงเวลาไหนบ้าง ด้านบนครับจะเป็นช่วงเวลาตั้งแต่ เที่ยงคืน จนครบ เที่ยงคืนอีกรอบหนึ่งนะครับ ด้านซ้ายจะเป็นหัวข้อ วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์นะครับ จะเลือกบล็อกช่วงเวลาไหนบ้าง วันไหนบ้างก็เลือกได้ตามชอบเลยครับด้านล่างครับจะมี หมวดหมู่ของเว็บไซต์แบ่งไว้ให้แล้วมากกว่า 100 หมวดหมู่ นะครับเราก็เลือกได้เลยครับว่าเราจะบล็อกเว็บไซต์หมวดหมู่ไหนบ้าง หรือว่าในกรณีที่เราไม่ทราบว่าเว็บที่เราต้องการจะบล็อกนี่มันอยู่หมวดหมู่ไหนนะครับ เรามาพิมพ์เป็น URL ด้านล่างก็ได้นะครับ สังเกตดูว่าตรงนี้จะมีอยู่ 2 กล่อง กล่องบนคือกล่อง white list นะครับผม ส่วนกล่องล่างคือกล่อง black list นะครับ สามารถพิมพ์ได้เลยครับว่าเราจะบล็อกเว็บไหนบ้าง ยกตัวอย่างเช่น facebook.com อย่างนี้เป็นต้นนะครับ เมื่อเราทำการ set policy ต่างๆ พวกนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มากำหนดชื่อให้กับเขาหน่อยว่า policy นี้จะชื่อว่าอะไรดี นะครับ ยกตัวอย่างเช่น policy for IT อย่างนี้เป็นต้น หลังจากนั้นเราก็มาเลือกครับว่าจะให้ policy นี้ส่งผลต่อกลุ่มไหนบ้าง โดยมาที่เมนู recipient ตรงนี้นะครับผม กดคลิกเข้าไปเลย โอเค กด save ก่อนฮะ หลังจากนั้นเราก็เลือกครับว่าจะให้คอมพิวเตอร์กรุ๊ปไหน หรือคอมพิวเตอร์เครื่องไหนมาใช้ policy นี้บ้าง สังเกตดูจะมี 2 กล่อง กล่องบนเป็นกล่องคอมพิวเตอร์กรุ๊ปก็คือเลือกเป็นรายกรุ๊ปนั่นเองนะครับ เราสามารถกดเครื่องหมายบวกทางด้านขวาตรงนี้ แล้วก็เลือกได้เลยครับว่าจะให้กรุ๊ปไหนมาใช้ policy นี้บ้าง นะครับ ตะกี้ผมตั้งชื่อ policy for IT ใช่ไหมฮะผมก็เลือก policy มาใช้กับแผนก IT อย่างนี้เป็นต้น หรือถ้าเราไม่อยากเลือกคอมพิวเตอร์เป็นรายกลุ่มนะครับ เราสามารถเลือกเป็นรายเครื่องได้เช่นกันนะครับ โดยมาที่กรอบด้านล่างนี้ แล้วก็กดเครื่องหมายบวกตรงนี้เหมือนกันนะครับ กด select เลือกได้เลยครับว่าจะเลือกคอมพิวเตอร์กลุ่มไหนมาใช้ policy นี้บ้าง เมื่อเราเลือกได้แล้วครับว่า อาจจะให้คอมพิวเตอร์กลุ่มไหนบ้าง หรือว่าคอมพิวเตอร์เครื่องไหนบ้างมาใช้ policy นี้นะครับ พอเราเลือกเสร็จแล้วก็กด back ออกไปครับ โอเค เรียบร้อยแล้วเขาก็จะโชว์ให้ดูนะครับว่า policy นี้ มีการใช้งานอยู่บนกลุ่มนี้ หรือว่าคอมพิวเตอร์เครื่องไหนบ้าง นะครับ หลังจากนั้นคอมพิวเตอร์ที่อยู่ในกลุ่มที่เราเลือกเนี่ยก็รอสักครู่ครับ ก็จะได้รับการอัปเดต policy ใหม่นี้ไป สำหรับหัวข้อด้านอื่นๆครับที่ลูกค้านิยมใช้กันเยอะๆเลย ก็จะมีอีก 2 หัวข้อเท่านั้นก็คือหัวข้อ user กับ per computer setting นะครับสำหรับหัวข้อ user เนี่ยก็คือเอาไว้สร้าง Account ให้กับเจ้าหน้าที่ IT ครับ ในกรณีที่บริษัทของลูกค้าเนี่ยอาจจะมีเจ้าหน้าที่ IT หลายท่านใช่ไหมครับ เราก็สามารถสร้าง Account ให้กับเจ้าหน้าที่ IT แต่ละท่านเนี่ยล็อกอินเข้ามาแล้วมองเห็น กลุ่มแต่ละกลุ่มที่แตกต่างกัน แบบนั้นเราก็สามารถเซตได้เช่นกันนะครับ ส่วนเมนู per computer setting ครับ เมนู per computer setting ตรงนี้เนี่ยจะเอาไว้สำหรับตั้งรหัสนะครับ ตั้งรหัสไม่ให้ลูกข่ายทำการถอน Panda นะครับ หรือว่าจะเป็นการตั้งรหัสไม่ให้ลูกข่ายทำการปิดโปรแกรม Panda แบบนี้ก็ได้นะครับ จะสังเกตเห็นว่าตรงนี้เนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด 3 รายการนะครับ รายการแรกครับเป็นรายการ set password ไม่ให้ถอนโปรแกรมนะครับ รายการที่ 2 ครับ เป็นการ set password เพื่อเปิด local admin นะครับ คือตัวโปรแกรมที่เครื่องลูกข่ายเนี่ยมันจะมีฟังก์ชัน local admin อยู่ ซึ่งถ้าเราเปิดฟังก์ชันนี้เอาไว้เนี่ย แล้วเราเอารหัสชุดนี้เนี่ยไปใส่ที่ตัวโปรแกรมที่หน้าเครื่องลูกข่าย เราจะสามารถสั่งปิดบางฟังก์ชันได้ชั่วคราว เช่น ปิดแอนตี้ไวรัสชั่วคราว ปิด firewall ชั่วคราว ปิดบล็อกแฟลชไดรฟ์ชั่วคราว อย่างนี้เป็นต้น เมนูที่ 3 ครับ Anti Tamper ก็คือป้องกันไม่ให้ปิดโปรแกรม Panda นั่นเอง ถ้าคุณจะปิดตัวโปรแกรม Panda คุณต้องใส่รหัสที่แอดมินเป็นคนกำหนดอย่างนี้เป็นต้นนะครับ หลังจากนั้นพอเราตั้ง password ตรงนี้เสร็จเรียบร้อยครับ เราก็มาตั้งชื่อหน่อยว่าเราจะไปล็อก password สำหรับกลุ่มไหนดี หรือว่าจะใช้ชื่ออะไรดี อันนี้ก็แล้วแต่ลูกค้าสะดวกตั้งแล้วกัน หลังจากนั้นก็มาเลือกเหมือนกันครับเหมือนเดิมเลย มาเลือกว่าจะให้กลุ่มไหนหรือคอมพิวเตอร์เครื่องไหนมาใช้ policy นี้บ้าง ตรงเมนู recipient ตรงนี้นะครับ และนี่ก็คือการใช้งานเว็บคอนโซลแบบกระชับกระชับนะครับจะพูดถึงฟังก์ชันที่ลูกค้าใช้งานกันมากที่สุดนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อน สวัสดีครับ